เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับห้องข่าวเล่าเรื่องเช้ากับพวกเราทั้งสี่สาวค่ะ มาติดตามอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกเกาะติดมาเนิ่นนานแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวานนี้เวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆก็มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยกับ สองร้อยห้าสิบ อรหันต์นั่นเองแม่น้ำสายที่สี่นะคะ ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศค่ะ
ค่ะซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโฉมหน้าค่าตาทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนนะคะหรือบางสื่ออาจจะใช้คำว่า สองร้อยห้าสิบ อรหันต์เนี่ยสปอตไลท์ค่ะคุณผู้ชมหันส่องไปที่หัวหน้าคสช.ในทันทีนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
เพราะว่าคสช.นี่แหละค่ะคือคนที่เลือก สองร้อยห้าสิบ อรหันต์ที่ว่านี้เพราะฉะนั้นบุคคลที่เป็นหัวหน้าก็คือพลเอกประยุทธ์ก็เลยถูกสปอตไลท์สาดส่องเข้าไปถามเลยค่ะว่าเอ ในฐานะที่เป็นโต้โผใหญ่นะคะในการคัดเลือกเข้ามาแน่นอนว่าจะต้องตอบคำถามกับสังคมมีหลายคำถามเลยนะคะแต่ทางไทยรัฐออนไลน์ค่ะบอกว่าไม่ใช่โผสองร้อยห้าสิบคนนี้ที่มีรายชื่อทหารเข้ามาเป็นสปช.มากเกินไปหรือไม่นะคะคือหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะน่าต้องมีรายชื่อทหารอะไรต่างๆนานามากมายแต่ไทยรัฐบอกว่าคำถามนี้ไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่ต้องตอบคำถามไขข้อข้องใจสังคมให้ได้คือ เหตุใดจึงมีรายชื่อของกลุ่มอดีต สี่สิบ สว ติดโผเข้ามาเป็นจำนวนมากผิดสังเกต
หลายคนบอกไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจไม่เกินความคาดหมาย
เออคือจริงๆมันควรที่อะอย่างอย่างสนชก็ทหารพรึบอยู่นะคะคสชชัดเจนว่าทหารพรึบอยู่แล้ว
เออ ค่ะ ก็นี่ไงสนช
อืม
เอาพวกไม่เอาภาพ
อ๋อ
แต่สปชเอาภาพแต่พวกอะน้อยหน่อย
เอาภาพไม่เอาพวก เอาเหรอ
อ่า
แบบนั้น
ก็เลยมีกลุ่ม สี่สิบ สวเยอะ อันนี้ไทยรัฐออนไลน์นะคะดิฉันไม่ได้อะไรเองเลยแต่อย่างใดนะคะไทยรัฐออนไลน์เขายังเห็นเลยว่านี่มันผิดสังเกต
ค่ะ
ซึ่งในที่นี้อาจรวมไปถึงบางรายชื่อที่คุ้นหน้าคุ้นตาว่าเคยเห็นขึ้นเวทีกปปส ของนายสุเทพหรือออกมาสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มกปปส ในช่วงที่ยังประท้วงต่อต้านระบอบทักษิณติดเข้ามาไม่น้อยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนายคำนูนสิทธิสมาน
อ่าอันนี้เป็นชุดทหารนะคะที่เห็นอยู่เดี๋ยวเอาลงก่อนก็ได้แล้วก็เข้าภาพเลยก็ได้ค่ะ
อ่า จัดกลุ่มกปปสและกลุ่มสี่สิบ
ค่ะ
สวมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เจิมศักดิ์ปิ่นทองเงี้ย
เออ
ประสานมฤคพิทักษ์เงี้ย
อืม
จรัสสุวรรณมาลายเงี้ยรจนาโตสิตระกูลตรึงใจบุรณะสมภพไพบูลย์นิติตะวันทัศนาบุญทองอลงกรณ์พลบุตรแต่จริงๆคุณอลงกรณ์ก็ ไม่ไม่ได้แบบเลวร้ายนะคะก็คืออยู่ในส่วนของฝากฝั่งประชาธิปัตย์แล้วก็มีการนำเสนอแนวคิดที่สร้างสรรค์
อันนี้คนประชาธิปัตย์ ค่ะ อืม
อ่า
ก็คือการที่จะปฏิรูปพรรคโดยเห็นว่าพรรคณขณะนั้นก็ควรที่ได้รับการปฏิรูปอย่างเร่งด่วนนะคะ
อืม
แต่เอาละไม่เป็นไรถึงจะมาอยู่ในโผนี้มีนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์วันชัยสอนสิริอันนี้เป็นต้นนะคะที่เขาบอกว่ามันน่าผิดสังเกตเป็นพิเศษขณะเดียวกันค่ะหากมองรายชื่อสปชชุดนี้ให้ละเอียดแบบไม่เข้าใครออกใครก็มีชื่อบุคคลหรือว่านักวิชาการที่มีภาพพจน์สนับสนุนรัฐบาลชุดก่อนนะแล้วก็กลุ่มนปชอยู่เหมือนกัน
อืม โอ้ อืม อ่ะ
โอ
เช่น้
คุณดำรงพิเดชอ่าที่ว่าด้วยเรื่องของป่าไม้อะไรเนี่ยนะคะ
ป่าไม้
ที่แก
นี่
คุณดำรงจริงๆมันก็คือคือ
นี่แกสนับสนุนเหรอ
ถ้าท่าทีท่าทีแกดีกับรัฐบาลนะแต่อาจจะมี
เออ บางเรื่อง
อาจจะมีนะคะติ่งไว้อาจจะมีข้อหมางใจอะไรหรือเปล่าที่ท้ายที่สุดเนี่ย
เออ
ตอนนั้นแกเป็นอธิบดี
เกี่ยวกับ
กรม
เนี่ยแหละเกี่ยวกับอุทยาน
อุทยาน
เออ
แห่ง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ชาติ
นั่นแหละทีนี้แกก็มาตั้งพรรคการเมืองเองก็ก็ถือว่าก็ดีถ้าถ้าเทียบกับกปปส
ก็ยังมีความเป็นประชาธิปไตย
หรือสี่สิบสวก็ยัง อ่าก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลชุดที่ผ่านมามากกว่าอยู่
เออก็เลยโดนจัดอยู่ในหมวดนี้
พยายามอธิบายไง อธิบายให้มันดูแบบหลากหลาย
มีเยอะไหมคะ มีกี่คนคะ
มีคุณดำรงพิเดช
คือ คือของฝากฝั่งสี่สิบสวกับกปปสเนี่ยเขาต้องใช้คำว่าเป็นต้นอ่ะคือยังมีอื่นๆอีกนะคะแต่อันนี้มีแค่หนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่เท่านั้นนะคะ
อ่า
สี่คนเท่านั้น
เออ
อืม
แล้วก็มีพลเอกยุทธศักดิ์สศิประภานะคะคุณทรงชัยวงศ์สวัสดิ์อ่านามสกุลวงศ์สวัสดิ์นะคะมีคุณดิเรกถึงฝั่งอ่า
ค่ะ แต่จริงๆมีคุณบัญชาปรมีสนาพรอย่างที่บอกก็คือทนายของคุณยิ่ง
ทนายความ
อืม
ลักษณ์ก็ก็อยู่ด้วย
เป็นห้า
นี่ไงก็ได้ภาพแล้วไงคะได้ภาพว่าหลากหลาย
ห้า
หลาก
ไม่ใช่ไม่มี
จากสองร้อยห้าสิบ
หลาย
ใช่
แต่เที่ยวบัญญัติยางนี่มันหนึ่งใน
เออ
อย่าเทียบค่ะ
อย่าเทียบค่ะ
หรือถ้าเทียบกับการผสมสีถูกกลืนไปเลย
เ
ใช่
ไม่มีผลอันใด
ออ
เพราะถ้าสีไหนที่เยอะกว่า
โดนแม่สีซะ
เออ
แม่สีกินไปหมดเลย
เออ
ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าถ้าหากบิ๊กตู่ไม่สามารถตอบคำถามได้นะคะทำให้เป็นที่พอใจของสังคมไทยส่วนใหญ่แล้วก็คงเป็นการยากค่ะหรืออาจจะเกิดการติดขัดนะที่บิ๊กตู่ห่วงอยู่ไงว่าจะปฏิรูปเนี่ยมันจะลำบากนะก็เลยต้องคงการประกาศกฎอัยการศึกไว้ก่อนไม่งั้นทั้งหมดที่แบกภาระมาเนี่ยมันจะสูญเปล่ามันจะเสียเปล่าแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันนะมันอาจจะติดขัดก็ได้ที่จะเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยในทุกด้านอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะคะ
อืม
ยิ่งถือเป็นวาระแห่งชาติด้วยแล้วเนี่ยเชื่อแน่ค่ะว่าคสช.ก็ต้องการให้การปฏิรูปเนี่ยเดินไปตามโรดแมพ ไม่ใช่ตายน้ำตื้นหรือนกกระจอกไม่ทันกินน้ำคำถามฝากมาบอกว่าจริงไหมจากไทยรัฐออนไลน์นะดิฉันไม่ได้พูดแต่งเติมแต่อย่างใดอันนี้จากไทยรัฐออนไลน์แบบเต็มๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ อ่าทีนี้ในไทยรัฐออนไลน์แล้วเรามาดูปรากฏชื่อโดยทางพีชนิวของเราที่ได้ทำกันให้ดูนะคะที่บอกว่า รายชื่อคลอดออกมาแล้วมีหน้าตาแบบไหนอย่างไรนะคะสำหรับรายชื่อที่ปรากฏเนี่ยก็คือคุณกุลธิดาบอกไปแล้ว สี่สิบ สวมีใครบ้างนะคะไล่ตั้งแต่คำนวณสิทธิสมานประสานมฤคพิทักษ์นะคะไพบูลย์นิติตะวันรสนาโตสิตระกูลนะคะวันชัยสอนสิริแล้วก็วุฒิสารตันชัยค่ะขณะที่กลุ่มบุคคลที่เข้าร่วมเคลื่อนไหวที่เวทีให้การสนับสนุนกปปสก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกันอ่านี้ภาพอาจจะเพชาร์จหน่อยนะคะเนี่ยค่ะคุณรสนาก็ตามเป้าและเหมือนจะเป็นความตั้งใจของเธอด้วยนะเพราะว่าเธอได้อยู่ในส่วนของการปฏิรูปพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวแต่ไม่แน่ใจว่าที่คุณกุลธิดาบอกว่าเลขาของพุทธอิสระ
อืมค่ะ
อยู่ในส่วนนี้หรือเปล่าอยู่ในกลุ่มปฏิรูปพลังงานหรือเปล่า
อืม อยู่ด้านไหนหรือ
เออเดี๋ยว
อยู่ด้านไหน
เออ
ฉันต้องเช็คชื่อนะคะแป๊บหนึ่ง
ค่ะ อ่ะทีนี้บุคคลที่เคลื่อนไหวในเวทีกปปสก่อนหน้านี้อย่างที่บอกค่ะมีการแต่งตั้งเข้ามาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันอย่างเช่นทางด้านของนายจรัสนะคะสุวรรณมารามาลานายเจิมศักดิ์ปิ่นทอง
อ่า
ได้แล้วนะคะยินดีด้วย
สมใจนะคะ
ค่ะแล้วก็มีนายชูชัยสุภวงศ์แล้วก็ นายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์หรือว่าอาจารย์นวรัตน์เนี่ยนะคะกวีซีไลท์ที่ขึ้นเวทีของกปปสโดยตลอดนี่ไงคะคุณเจิมศักดิ์นี่แกชอบใส่เอี้ยมเหมือนกันนะเขาเรียกว่าเอี้ยมหรือเปล่า
เป็นสไตล์เขา
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
เยี่ยม
อ่าเนี่ยก็คุณเจิมศักดิ์นะคะ
เนี่ย
แล้วก็มีในส่วนของนอกจากอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์แล้วซึ่งเป็นกวีซีไลท์นะคะก็มีบวรศักดิ์อุวรรณโนอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยก็เป็นชื่อหนึ่งที่ถูกเสนอให้เป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะโดยไพบูลย์นิติตะวันแล้วก็มีประมลสุธีวงศ์ปราโมทไม้กลัดนะคะแล้วก็พงพยมวาสปูติรวมไปถึงสมบัติธำรงธัญวงศ์อันนี้เป็นอดีตอธิการบดี
ค่ะ
อืม
นิด้า
นิด้า
ซึ่งจากชื่อตอนแรกที่หลุดไปนะ
นี่รู้สึก ใช่นี่ต้องคดีด้วยใช่ไหมคะต้อง
ใช่ค่ะ
เนี่ย
คดีด้วยนะคะ
เอ๊แต่ว่าไหนบอกว่าคุณยงยุทธออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่าคนต้องคดีนี่จะไม่ได้เข้ามา
อ่า
เออ
อ๋อเหรอคะ
แต่แต่คนนี้ได้เนี่ยเห็นชื่อผมมาแล้วเนี่ย
อะไรยังไงเนี่ย ใช่แล้วแล้วเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ในโผด้วยนะคะ
ไม่ได้มีชื่อในโผด้วย
อยู่ดีๆก็ปรากฏกายเข้ามาเลยทีเดียว
เรียบร้อยนะคะโรงเรียนสปช
นะคะ อืม
ส่วนทหารคนสนิทของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะคะนั่นก็คือพลเรือเอกพระจุลตามประทีปค่ะก็ได้รับการแต่งตั้งเช่นเดียวกันส่วนบุคคลอื่นๆที่น่าสนใจก็อย่างเช่นนายชัยชิดชอบนะคะจากพรรคภูมิใจไทยนายลงกรณ์พลบุตรนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อาทีนี้ขึ้นขึ้นภาพของหน้าหนึ่งของมติชนได้เลยนะคะที่มีสายทหารเข้ามาว่ามีใครบ้างนะคะก็มีทางด้านของพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สองนะคะก็คือ ท่าน เดี๋ยวนะอ่ะคนที่สองนับบนสุดนะคะแล้วก็มีคุณชัยอนันต์สมุทวณิชนะคะบวรศักดิ์อุวรรณโณอันนี้ก็ได้บอกไปแล้วพลเอกเอกชัยศรีวิลาศนะคะพลเรือเอกพระจุลตามประทีปอันนี้ก็มาในสายของที่เขาบอกว่าเป็นฐานคนสนิทของพลเอกเปรมคุณดำรงพิเดชก็อย่างที่บอกว่าสายสัมพันธ์กับทางพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ส่วนคุณเทียนฉายกีรนันท์เนี่ยค่ะเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะขึ้นนั่งประธานสปช
อืม
อ่าแล้วก็คุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะคะมีนายจเรพันธ์เปลืองด้วยซึ่งเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็จะมีการเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาสภาปฏิรูปแห่งประเทศไทยนะคะแห่งชาติขออภัยที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมารายงานตัวที่สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะตั้งแต่วันที่แปดวันนี้วันที่เจ็ดแล้วพรุ่งนี้นะคะแปดถึงสิบห้าตุลาคมนะคะระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ทีนี้ดิฉันจะพามาดูรายชื่อกลุ่มพลังงานกันอีกสักที
อ่า
ใครเป็นใครในรายละเอียดของกลุ่มพลังงานนะคะก็มีกลุ่มภาคเอกชนกลุ่มพลังงานค่ะอาทิเช่นนะคะนายกงกฤษหิรัญกิจคนนี้เป็นอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนายไพบูลย์นรินทรางกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิสโก้นะคะและรักษาการประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนายกอบศักดิ์ภูตระกูลค่ะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะคะนายจุตินันท์พิรมภักดีค่ะคุ้นๆไหมคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดมหาชนนั่นเองคนนี้ก็เป็นบิดาค่ะของคุณจิตรพัฒน์พิรมภักเอ่อพิรมภักดีซึ่งเปลี่ยนเป็นกฤษดากรแล้วนะคะส่งพ่อมาทำงานแทนนั่นเองนะคะก็นอกจากนั้นก็มีนายทองฉัตร หงส์ลดารมอดีตผู้ว่าการบริษัทปตทนะคะแล้วก็มีทางด้านของนายคุรุจิตนาครทัพนะคะนี่ก็ได้บอกไปแล้วเป็นประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยออยล์นะคะแล้วก็เป็นอดีตอธิบดีกรมพลังงานนายอนนท์สิริแสงทักษิณ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณนะคะนามสกุลเขาเฉยๆที่ปรึกษาบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดนะคะนายเจนนำชัยสิริรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งชาตินายดุสิตเครืองามน้องชายของคุณวิษณุเครืองามด้วยนะคะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยโซล่าฟิวเจอร์จำกัดค่ะแล้วก็เป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมเซลล์แสงอาทิตย์ไทยด้วยนายเจนนำชัยสิริรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งชาตินายสิริจิรพงษ์พันธ์เป็นผอ.สถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนายอนุสรณ์แสงนิ่มนวลอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมนะคะเขาบอกคนดังหลายคนที่หลุดเดี๋ยวลองมาดูชื่อคนดังที่หลุดโผกันบ้างนะว่ามีใครที่ก่อนหน้านี้ อาจจะมีการคาดการณ์ว่าแหมคนนี้น่าจะได้เข้ามาคนนู้นน่าจะได้เข้ามาแต่ว่าหลุดโผไป อาทิเช่นนะคะ ที่ไม่ได้รับเลือกนะก่อนหน้านี้ก็ดูว่าจะมีกระแสมาบ้างแล้วในบางคน เช่นนายวิชามหาคุณ อันนี้หลุดนะคะ คุณธาริเพ็งดิตอันนี้ก็หลุดเหมือนกัน รวมถึงคุณหญิงหมอนะคะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ ก็หลุดด้วยจารุวรรณเมธาตานี่ก็มีการเก็งก่อนหน้านี้นะคะ หญิงเป็ดนะคะ
ค่ะ
ว่าจะได้เข้ามาหรือไม่ใช่
สว
อ๋อมิน่าล่ะคุณคุณหญิงหมอแกถึงได้ออกมา
นะคะ หลุด
โพสต์เฟซไงคะ
อืม
ใช
หลายประเด็นเลย
่
เพราะแกหลุดในหลายตำแหน่งอะที่คาด
อ่า
แกก็ลุ้น
ว่าน่าจะได้
ใช
ลุ้นปลัดยุ่ติธรรมเหมือนกัน
อืม
เออนะคะ
เออคาดคาดหมดเลย
นี่แหละ มารผจญเนี่ยจะทำให้เกิดตบะมานะอะไรของแกที่แกบอกไป
เออตาช่งตาช่างอะไรเนี่ยนะ
อะไรว่าไปหลุดนะคะ แล้วก็
แกขายผลไม้เหรอใช้ตาช่าง
อะไรนะไม่ใช่
อ๋อ เข้าใจผิด
ไม่ใช่ใช่ค่ะนายประพันธ์นายโกวิทค่ะอดีตกกตก็หลุดนายสมชายศรีสุทธิยากรหลุดนะคะอ่าแล้วก็มีนายธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ประธานสภาพัฒนาการเมืองนายวิชัยศรีขวานอดีตปลัดมหาดไทยนายวีระสมความคิด
อืมนี่จริงๆน่าจะต้องไปอยู่พลังงานด้วยนะแต่ไม่อยู่
อันนี้ไม่ได้ ใช่ไม่เป็นไร ก็มีรจนาแล้ว
รจนาไปแล้วนี่
อ๋อ
ไม่ต้องเข้ามากันเยอะแยะหรอกค่ะแค่นี้ก็หนักแน่นเหลือเกินแล้วนะคะ
เออ
เออนะคะก็ไม่ได้เข้าไปนะคะพลตำรวจโทอนันต์พิรมแก้วอดีตผู้บัญชาการนะคะนครบาลนายจุลสิงห์วสันตสิงห์อดีตอัยการสูงสุดค่ะพลตำรวจตรีอำนวยนิมโนก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการไว้อันนี้ก็หลุดนะคะนายกรทัพรังสีไม่ได้เข้าร่วมนะคะนายปานเทพรัตนากร เป็นคณบดีสัตวแพทย์มหิดลร้อยตำรวจเอกสุเทพวงศ์กำแหงนะคะก็
เออ นี่นี่ก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนกัน
นึกว่าจะได้เหมือนกันสายศิลปินอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณวินัยพันธุรักษ์ก็หลุดนะคะ
ใช่
นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะคะ
อ้าว
อืมนี่เจ้าพ่อสลิมของแท้เลยเนี่ยคนนี้
เออ หลุดค่ะ
ไม่ได้เนาะ
โอ้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกครั้งหนึ่งของสปชนะคณะกรรมการสรรหา
นะคะ
เออ
เพราะมันก็จะมีกระแสนู่นกระแสนี่ขึ้นมาเรื่อย
อืม
ซึ่งความจริงหรือเปล่าก็ไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะคะอืมนายสมศักดิ์สมศักดิ์ชลาชนด้วยนะคะ
โอ
ฮะ
้
ไปมีมีรายชื่อ
โอ้นี่หลากหลายจริงๆ
ก็นี่ไงพัฒนา
เสนอหลุดหลุด
เนาะ
บุคลิกภาพนำสู่การปฏิรูปด้วยการตัดผม
เออ
ไม่ติด
ช่วย
ไม่
ก็เลยไม่
ได้เยอะเลย
แต่ว่าไม่หรอกเขาอาจจะมีความสามารถด้านอื่นที่เราไม่รู้นะคะแต่ว่าก็ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด อันนี้ก็อยากจะสะท้อนไงในเรื่องของความคิดในการหลากหลายของทางด้านอาชีพแต่ไม่ได้เข้าไป
หลากหลาย
อันนี้อาจจะอยู่ในส่วนด้านอื่น
ด้านอื่นๆ
ไม่แล้วเราไม่รู้ว่าแต่ละคนที่บอกว่ารายชื่อหลุดโผเนี่ยเจ้าตัวรู้หรือเปล่าว่าตัวเองถูกเสนอชื่อด้วยนะ
ด้านอื่นๆใช่ เออบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ดิฉันว่าน่าจะรู้
ใช่
ๆเออ
แหละคนที่เสนอก็คงจะมาบอกแหละว่า
เหมือนเสนอแล้วต้องไปสมัครเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เออใช่ต้องไปกรอก
หรือบางคนแบบ มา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 หน่อยมา
ช่วยมาเป็น
อืม
อืม
หนึ่งในตัวเลือกหน่อย
ช่วยมาสมัครหน่อยมา
อืม